จีบยังไงเล่าสมชายจีบไม่เป็น
พูดตามลุง
นิสัยดีนะเนี่ยพี่
จะให้พูดอะไรอ่ะ
อ้าวก็หันไปคอยพูดตามลุงอย่างเดียว
พูดดังๆนะ
เออนะหันไปทางนู้นเดี๋ยวพี่หันไปทางนี้เขาจะได้ไม่รู้ว่าเราพูดพี่จะเล่นให้เจ้าภาพดู
เออ นายทุนจะเอาศอกกูจะเอาอีก500ไงล่ะ เอ้ากูพูดให้แล้ว
สวัสดีครับคุณคนสวย
สวัสดีครับคุณคนสวย
สวัสดีจ้า
คุณชื่ออะไรไม่ทราบครับ
ชื่ออะไรไม่ทราบครับ
อ๋อ ชื่อเบญจวรรณจ้า ชื่อแมวจ้า
อ๋อคุณอยู่กันแค่สองคนเท่านั้นเหรอครับ
อยู่แค่สองคนเท่านั้นเหรอครับ
ใช่แล้วจ้า
เก่งจังเลยครับคุณสุดยอดเลย
เก่งจังเลยสุดยอดเลย
ขอบคุณนะคะ
อยู่ได้ไงครับเนี่ย
อยู่ได้ไงครับเนี่ย
แล้วทำอะไรเหรอครับ
แล้ว ทำอะไรล่ะครับ
อ๋อฉันก็ไม่ทำอะไรหรอกจ้า
คุณ จริงเหรอครับอยู่หลายปีหรือยังครับ
คุณ
อะไรลุงหล่น
ไปแซงกูตอนไหน
ก็พูดตามลุงหล่นอยู่นี่ไง
ก็ขับมาดีๆแล้วไปแซงกูตอนไหน
ผ่าไฟแดงมา <laughs> เอาไงต่อ
เดี๋ยวผมพาคุณไปทานข้าว
เดี๋ยวผมพาคุณไปทานข้าว
อ๋อขอบคุณนะคะ
ทานทั้งวันเลย
ทานทั้งวันเลยครับ
อ๋อเกรงใจจังเลยค่ะ
เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด
เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัดครับ
อ๋อ จ้ะ
ทานแล้วไม่ต้องล้างจานเดี๋ยวผมล้างให้
ทานแล้วไม่ต้องล้างจานเดี๋ยวผม ล้างให้
อ๋อ
ชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำ ชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำ
ชามเขียวความเช้าชามขาวความช่ำ
แจ๊ะ ไปช่ำๆอะไร
เออ
อะไรแล้วเนี่ย
อะไรวะ
ใครเรียกมึงโอ้โห แน่นอนจริงไงเดินชู3 นิ้วเลยเนี่ย
ปักมือเรียก
ไอ้รถมึงพาชู้เข้ามาเหรอ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
แฟนคลับ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอ้
เดินชู3 นิ้วเลยเขาถือมาอย่างนี้
เหรอ
ไม่
ครับผม ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ส่ง
เดี๋ยวผมพาคุณไปทานผลไม้
เดี๋ยวผมพาคุณไปทานผลไม้
ดีค่ะดีค่ะ
แต่งดีจากสุพรรณเชียว
แต่งดีจากสุพรรณเชียว
เก่งเก่ง
แตงสุกแดดแตกแดงแจ๋
อะไร
แตงสุกแดดแตกแดงแจ๋
แต่
แตงสุกแดดแตกแดงแจ๋
อะไรนะ
อย่าถามบ่อยเดี๋ยวมันจะไม่เป็นแตกซะ
แตงอะไรนะสุกแดด
สุกแดด แตกแดงแจ๋
เอ่อ แตงสุกแดดแตกแดงแจ๋
หัวเกี่ยวแทบระเบิด
ดีค่ะ
แดกก่อน
เออ น่ากินอยู่นะหิวเลย
แล้วมึงมีอะไรมึงก็พูดไป
แล้วมึงมีอะไรมึงก็พูดไป
เออ
อ้าวเออฉันเหรอ
ไม่ใช่มึงอ่ะมึงอ่ะ
ไม่ใช่มึงอ่ะมึงอ่ะ
ฉันเนี่ยนะ
พูดไม่รู้เรื่องซะยังไงแต่คนเนี้ย
พูดไม่รู้เรื่องซะยังไงแต่คนเนี้ย
โอ๊ยพูดไม่รู้เรื่องเดี๋ยวป้าแตะ
โอ๊ยมันไม่รู้เรื่องเดี๋ยวมาเตะ
เฮ้ย
โดน
ไปเตะนะ
มาเตะเขายังไงล่ะ
คุณจะมาเตะเลยน้องฉัน
ไม่จริงเชียว
หมดตั้งแต่สุดแดดแตกแดงแฉแล้ว
ลุงก็ไม่บอก
มีอะไรพูดไป
เฮ้ยอะไรเนี่ยคุณจะมา
เปล่าครับเข้าใจผิดครับพอดีว่าผมไม่ได้คิดแบบนั้นมันหมดตั้งแต่แตงสุกแดดแตกแดงแจ๋
อ๋อ
โอ้
แล้ว มันหมดตั้งแต่แตงสุก
ไม่จะย้ำทำไมล่ะ
ก็บอกเขาไง
คุยกับเขาไปให้รู้
มีแรงเตะด้วยเหรอเนี่ย นั่นจะดิ
เออ
ไม่ไหวเลย
คุณ ผมมีชื่อว่าสมชายลุงผมมีชื่อว่าลุงหล่นนะครับ
อ๋อ
พอดีว่าสมชายกับลุงหล่นนะถูกคนร้ายมันทำร้ายได้รับบาดเจ็บมารู้สึกตัวอีกทีนึงก็